สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับช่องมารีนาเด้อจ้าสไตล์มารีนาวันนี้เราจะไปที่ไหน ที่ไหนดี เที่ยวในเมืองลพบุรีนะจ๊ะ
พาบ้านนอกเข้าเมือง
เราสิไปเบิงลิง ลิงลิงลิงโชเฟอร์ขับรถหิวข้าวแล้ว
หัว
หิวแล้ว แต่ว่า ไปไหว้ศาลก่อนก็ได้ หรือว่าจะกินก่อน
เอาแต่ กินอะไรอ่ะ
เพิ่งออกมาจากบ้านนะจ๊ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งนำทางด้วยกินก๋วยเตี๋ยวก็ได้ร้อนๆนี่จ้า บริเวณเขตบ้านเรา ก็สิเป็นป่า แต่ว่าบ่แม่นป่าแบบว่าป่าแบบหนาทึบ แต่ว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นอ่าที่การรถไฟเนาะ ก็จะมีบ้านพัก บ้านพักรถไฟจ้ะสองข้างทางก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ห่างจากบ้านเรานิดเดียว นี่จ้า ตรงนี้ก็เป็นสถานีรถไฟเด้อพี่น้อง รถไฟปูนปูนนะจ้าว่าเป็นรถไฟฟ้า ตรงนี้ก็จะเป็นสนามแลนที่เขามาแลนซุมื้อนี่จ้า เป็นของการรถไฟหมดเลย ก่อนจะออกเดินทางเราก็มากินข้าวก่อนนะคะ ร้านข้าวใกล้ๆกินข้าวอิ่มแล้วจ้า ไปต่อจ้า ความฮักสองเฮากลายเป็นขี้เถ้าไปแต่โดนแล้วน้องก็ยังบ่ลืมบ่เคยคิดว่าสิลืมตราบจนวันสิ้น น้องพยายามที่สุดแล้ว สิบ่จอบส่องเฟซอ้ายจากนี้ไป ยอมรับว่าเฮ็ด เราเด
ดินทางเข้ามาสู่ในตัวจังหวัดลพบุรีแล้วนะคะ นี่จ้าใกล้สิฮอดแล้ว เสาไฟสวยมาก ใกล้สิฮอดศาลพระกาฬแล้วนะคะ นี่ค่ะถึงแล้วค่ะ ศาลพระกาฬ อุ้ยน้องลิงข้ามถนน ลิงข้ามถนน อืม นี่ อะไรเนี่ย คณะละคร อืม กาแฟโบราณ ตุ๊กตาลิงปั้น อืม ร้านกับข้าวก็เยอะเด้พี่น้องนี่ขายลอตเตอรี่ ถึงแล้วค่ะ ไปตรงนู้นก่อนเลย
ไปตรงไหน
ถ่ายรูป
โอ้ยไปไหว้ก่อน
เออ ไป อากาศร้อนนิดนึงค่ะ ไม่ร้อนนิดนึงหรอร้อนมากเลย จริงๆมาหลายรอบแล้วแหละ เต็มเลยจ้า ว้าว เราต้องซื้อ ดอกไม้ด้านล่างค่ะ ดูน้องนี่น้องน่ารักมากเลยเมื่อกี้ เออ เต็มเต็มต้นไม้เลยอะ ตรงนี้คืออะไรคะ ตรงนี้คือวัดนคร โกษา เป็นโบราณสถาน อืมใหญ่มากนะ ข้างในอ่ะ สวยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราไหว้ศาลพระประการไปแล้วนะคะ เราก็มาชม อะไรนะ โกษาเหรอ วัดโกษา วัดสถานวัตถุนะคะ เก่าแก่ น่าจะในสมัยสุโขทัยหรือเปล่าไม่มั่นใจนะคะจ้ากำลังออกเดินทางไปต่อเด้อจ้า ติดติดรถไฟอะ รถไฟมาพอดีจ้ะใส่นอ อันนี้จะเป็นอ่าปางสามยอดนะคะ หมองลิงยกทับกันมาตีกันนะนะแต่ลิงดูมันเยอะกว่าเดิมนะ เนาะ
อืมไม่รู้
รู้สึกว่ามันเยอะกว่าเดิมอะลิงฝั่งเนี้ย ลิงฝั่งศาลหลายขึ้นนะ แต่ฝั่งนู้นคงไม่ได้เดินไปอะ ฝั่งฝั่งปางสามยอดคือบ่ได้ย่างไปแล้วจ้ะมันฮ้อนฮ้อนแดดหลาย แดดแรงแฮงมื้อนี้ อันนั้นคือโรงแรมเมืองทอง น่าจะเป็นโรงแรมในสมัยก่อนเนาะ แม่นบ่ แม่นจ้ะ โรงแรมในสมัยก่อนเนาะ เขายังคงความเป็นแบบดั้งเดิมไว้หลายอย่างเลยเนาะจ้ะ ตึกอาคารนี่ก็สิเป็นแบบโบราณคือเก่าเนาะ เพราะว่าเฮ็ดมาใหม่ก็น่าสิเก่าคือเก่า เพราะว่าลิงขึ้นเบิด ลิงขึ้นไปแบบว่าไปไปพังไปหยังหมด ก็ต้องใส่ตะแกรงใส่ตะข่ายไว้ บ้านแถวนี้น่าสิ โอ้ ดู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 ตัวนั้นอยู่ยอดเลยอะ ดูดิ ดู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 มันก็อยู่สูงแถมมึงบ่ย้านตกบ่เห็นปะไหนเต๊ฝั่งนู้นอะเดี๋ยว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 เบิ่งตัวนี้เบิ่งตัวนี้จ้ะ โอ้ยมันก็ไปอยู่สูงคักเนาะ
เต็มนู่นนะเห็นมันต้องลูกกรง
เออ
เกาะอยู่
สูงคักเบิ่งเด้อเบิ่งมัน มันสิมาดื้อกระดอกกระเดือแท้เนาะ ลิงก็ได้ เออเรือนเขาเจ้าพังเบิด
เห็นเห็นสายไฟเขย่านี่ไหมนี่นู่นนู่นดูดู
ไหนอะ อ่ะ
นู่นเห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันเขย่าสายไฟอยู่ข้างบนนู่น
เออ มันเขย่าใส่ <laughs> มันคือดื้อแท้ฮึ
นู่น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 
ปาดโอ้ย
นู่นอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ้ายรถไฟฉึกๆมาแล้วจ้า รถไฟฉึกๆ ได้ feel แบบความโบราณโบราณอะไรอย่างนี้เนาะ ความเก่า เป็นจังหวัดหนึ่งที่อนุรักษ์ความเก่าแก่ได้ดีที่สุดเลยเนี่ย ดู จ้า ไปได้แล้ว ไปเบิ่งลิง สายฟงสายไฟนี่ก็สิบ่เหลือได้แถวนี้เนาะ อืม ต้องแบบทำเป็นแบบพิเศษอะ อุ๊ย เหมือนป้ายมารีนา นี่จ้า พระปรางสามยอด โบราณนะ เอ้ย เขาเรียกว่าอะไรนะ โบราณสถานนะ เออ นี่จ้า
มันว่าที่อยู่ลิงนู่น
กะสิแถวนี้กะสินำทางกะสิมีแต่ลิงเด้อจ้า นี่ล่ะบ้านเขาเจ้าก็เฮ็ดใหม่บ่ได้แท้ๆเพราะว่าลิงพังเบิดป๊าดพี่น้องลิงปื๊ดดากแดงๆซะละอืมปื๊ดเฮียนหลังนี้บ่ยั้งแล้วเด้อ <laughs> เฮียนหลังนี้บ่ยั้งแล้ว สูสูคือดื้อคักแท้สูคือเกิดมาดื้อคักแท้สูลิงที่บ่าอืมดูดูเอ็นดูว่า
คนที่บ้านอยู่แถวนี้ก็กวาดไปทั้งวันน่ะ
อืมคนมีบ้านอยู่แถวนี้น่าสงสารเขานะดูดิ
ร้านทองนะ
<laughs> สูเบิ่งแน่พี่น้องนำทางแหมเนี่ย เบิงมันนางมันนางหาหางให้กันไม่ได้ตัวน้อยๆก็เป็นตาฮักค่ะ
ดูดูใต้ท้องรถนู่นดูใต้ท้องรถนู่น
เอ้ยน้ำไต่ทองรถจอดรถแถวนี้บ่ได้เด้อนี่โอ้ยเนาะจอดรถแถวนี้ไม่น่าได้ค่ะ เพราะว่านอนเต็มเลย <laughs> ดูดูมัน อืม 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 อืมอืมอืมเป็นตาสร้างเนาะชื่อว่าเมืองลิงคักเนาะมีแต่ลิงอ่อยต่อย ลิงหลายกว่าคนอีกนี่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันกินเอ็มร้อยอ่ะ <laughs> เออตีกันละบัดนี้ตีกันละบัดนี้โอ้ย
นู่นใต้ท้องรถนู่น
แต่ละมือเนาะสูอืมใต้ท้องรถก็นอนเต็มเลยบัดนี้ โอ้ยสูลิงกะคักกันแน่นี่ไงอืมมาช้อปปิ้งบ่จ้าสองสาว <laughs> โน่นจ้าหมุนมันผุน <laughs> อยู่เทิงๆผุนนะอู้สูงบันไดมันก็ปีนขึ้นไปเนาะชื่อว่าลิงเนาะนี่เบิร์ดสุบ่องเด้อจ้านี่น้ำลานคงลานค่านี่ ก็เหมือนบ้านมันนะเนาะเออเสียดหยังก็ได้อะนะอารมณ์ลิง
แต่ฝั่งนี้ไม่มีแล้ว
โบราณสถานเยอะมาก
นี่วังนาลาย
อันนี้เป็นวังนารายณ์นะคะ ตรงที่เขาแบบว่ามีจัดงานวังนารายณ์ใช่ไหมเออจ้ะพี่น้องแบบนี้ล่ะ โบราณสถานเยอะมาก อยู่ไม่ไกลจากศาลพระการนะคะศาลพระการ ก็จะเป็น วังนารายณ์ทางเข้า
เข้าปะล่ะถึงจะเข้าปะล่ะ
ไม่เข้าค่ะ วังวังนารายณ์นี่ใหญ่มากเลยนะ ดูดิแต่ว่าเขาไม่บูรณะเลยเนาะ
โอ้
ไม่บูเหรอ
เขาจัดงานวางอยู่ทุกปี
ไม่หมายถึงว่าตรงกำพงกำแพงไม่ได้ทำใหม่เลยใช่ไหม
เขาก็คงไว้ให้ความ
เออน่าจะอนุรักษ์ไว้
มันคือความคลาสสิก
อนุรักษ์ไว้ประมาณนั้น
อย่างนี้มีแล้วไม่มีแล้วล่ะ
ประมาณนี้นะคะ เริ่มจ้า เรากำลังจะเดินทางไปคาเฟ่ คาเฟ่ นะจ๊ะ คาเฟ่ลพบุรีในเมืองลพบุรี เรามาถึงคาเฟ่เปเป้กันแล้วนะจ๊ะ คาเฟ่ Coffee Garden
สปา
นี่จ้า แต่วันนี้แดดร้อนแน่จักหน่อย แต่บ่เป็นหยัง
อืม
เราอยากมาเที่ยวเราบ่ย้านแดดดอก โอเคหาที่จอดรถเลยพอฝั่งนู้นนู่น
อืม อืมได้คัน
อืม ก็โอเคนะดีอยู่ ฮอดแล้วจ้า โอ้ยแต่แดดแรงมากเลยไม่เป็นไรสู้ สู้ชีวิต นี่บริเวณทางเข้าจ้า
ถ่ายตรงนี้
เดี๋ยวเก็บรูปมาฝากนะคะเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนเด้อ เป็นทางเข้า
มันอยู่นี่ก็ตื่นนะมีสวนน้ำตกด้วย
แสง
เข้าไปสั่งน้ำสั่งอะไรบอกนะ
ป้าไปสั่งไหม
เข้าได้ไหมไม่เข้าเหรอ
ไปสั่งน้ำก่อนนะคะ เออมันก็มีดอกไม้ให้ดูอยู่นะ ฟิล นี่จ้า ข้างในก็จะเป็นสวนน้ำตกข้างในจ้า จ้าพี่น้อง กลับมาฮอดบ้านแล้วเด้อจ้า อืม บ่ได้ถ่ายตอนขากลับเพราะว่าบ่ไหวแล้วเมื่อยร้อน ก็เลยเนี่ยก็สิมาปิดคลิปตอนมาฮอดบ้านแล้วนี่ล่ะนะจ้า จ้ามื้อนี้ก็ไปในเมือง ไปในเมืองไปตั้งใจสิไปไหว้ศาลนะคะ ก็เลยได้ไปคาเฟ่นำเพราะว่ามันอยู่บ่ไกลกันเนาะนะคะ แต่ว่าก็ตอนแรกก็สิไปท้ายเขื่อนนำ แต่ว่าขี้คร้านไปบ่ไหวแล้วจ้าเมื่อย เที่ยวแค่หม้องเดียวก็บ่ไหวแล้วเมื่อยแล้ว บ่คือสมัยแต่กี้ตอนนี้ขี้คร้านเร็วจ้าขี้คร้านแล้ว บ่สู้แดดก็แดดบ่เอา ค่อยตั้งใจไปมื้อใหม่จ้า เดี๋ยวสิเก็บบรรยากาศมาให้เบิ่งจ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะจ้าพี่น้อง ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ จะพยายามทำคลิปและลงคลิปนะคะ กดติดตามและกดไลค์ให้ด้วยเด้อจ้า ไปแล้วจ้า มื้อนี้จ้า สวัสดีค่ะ